สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะสบายดียามเช้าๆพี่น้อง ตอนนี้ก็ อยู่วัดถ้ำคือเก่าหั่นแหละพี่น้องต่อจาก คลิปที่แล้วของบ่าวแพงเนาะ นี่ก็บ่าวแพงก็สิมาพาชม รอบๆวัดเนาะพี่น้องเนาะรอบๆวัดว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะรอเบิ่งรอชมเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวพี่น้องตอนนี้ก็ บ่าวแพงก็ อยู่ วัด ฝั่งนั้นสิเป็นหนองบัวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวแพงสิข้ามพาพี่น้องไปเบิ่งหนองบัวจัง สิพามาเบิ่งอัน ถ้ำพระเนาะ เป็นหนองบัวพี่น้อง วัดก็สงบสุขพี่น้อง เย็นมีแต่ต้นไม้ต้นตอกพี่น้อง หนองบัวฝั่งนั้น สิเป็นหนองบัวพี่น้องน้ำบ่บกจักเถื่อเด้อพี่น้องหนองนี่ น้ำบ่บกจักเถื่อ พี่น้อง เป็นหนองบัวเป็นบึงใหญ่เลยเนาะ กบเขียดหลายพี่น้องเอ้ย เป็นหนองบัวเป็นบึงใหญ่โอ้ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมภาพบรรยากาศ อันนี้ก็สิอยู่ในข้างวัดเนาะพี่น้องเนาะ หนองนี่มีมาแต่ โบราณโบราณพู้นแหละพี่น้องตั้งแต่โบราณ หนองนี่นะ เทิงก็สิเป็น เห็นพญาอินทรี บิน หนองบัว หมากบัวก็สิอยู่กลางหนองพี่น้อง บรรยากาศเอาบ่าวแพงก็สิพาเขาไปข้างในเนาะกัปตันกับแม่น้องลิงลิงกับเจอรไซเนาะแล้วก็กับเอื้อย ส้มวัดถาอยู่ส้มข้างในถาอยู่เนาะ นี่ก็สิพาเขาไปเบิ่งถ้ำ บรรยากาศกับพี่น้อง เข้ามาแล้วรู้สึกสุ่มเย็นพี่น้อง อากาศก็ดีอีกอย่างเหมาะกับการปฏิบัติธรรม เงียบสงบเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเจอบ่เงียบสงบพระเพิ่นมาปฏิบัติธรรม ใจโล่ง ใจโล่งปฏิบัติธรรม พี่น้อง แล้วแต่เนาะบ่าวกัปตันกะ ถ่ายคือกันเนาะพี่น้องคลิปบ่าวกัปตันก็สิเป็น คลิป ถวายคลิปพาเบิ่งนั่นแหละพี่น้อง บ่าวแพงก็อีกคลิปหนึ่งเนาะ เข้าไปเบิ่งไปชมได้เด้อช่องบ่าวกัปตันก็ มีคือกันพี่น้องเป็น กัปตันกับแม่น้องลิงเนาะ เป็นถ้ำ เป็นสถานที่เก่าแก่ บ่าวแพงได้เล่าไปในช่องบ่าวกัปตันแล้วเนาะพี่น้อง สมัยตะกี้สมัยสงครามเพิ่นสิเอาพระมาซ่อนไว้ แล้วก็สิมาหลบภัยสงครามในถ้ำพี่น้อง ตะกี้เพิ่นมันมีเสือเด้พี่น้องตะกี้มีเสืออยู่ในถ้ำนี่ หลบภัยสงครามมาเจอเสือในถ้ำนี่ แต่ซุมื้อนี้แปลกหูแปลกตาไปหลายพี่น้องป่าไม้กะตะกี้สิเป็นดงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่ดงใหญ่น้องลิงลิงกับกัปตัน
แอปเซลฟี่
โอ้ยอิจฉาคนมีขู่เด้
เขาจิผสมสู่เขา
โอ้ย
เป็นส่วนเกิน
เป็นส่วนเกินมาซะโอ้ยหัวอีกพี่น้อง
อีตนคนไม่มีคู่
อย่ามาหาร้องเพลงแนวนี้น้ำนี่ก็สิมีตลอดเด้อพี่น้องตลอดแล้งตลอดฝนเนาะเป็นของเก่าแก่โบราณเนาะพี่น้อง FC บ่าวแพงกะอยากทำบุญนำกะคือว่าพี่น้องอนุโมมาผ่านโลกออนไลน์เนาะหรือว่าผ่านช่องของบ่าวแพงก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสาธุมาก็ได้เนาะมื้อนี้บ่าวแพงก็พามาเฮ็ดบุญอยู่วัดถ้ำพระวัดเก่าแก่เนาะคือว่านานพี่น้องวัดนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สิเป็นโขดหินใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยโขดหินใหญ่อันนี้ก็พี่น้องอันนี้ก็สิมีบ่องพี่น้องคงสิฮู้เนาะพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยอันขาวๆนี่แม่นอีหยังหั้นนะโพะแป้งพี่น้องเอ้ยอันขอเลขขอหวยนี่พี่น้องนี่ก็สิมีแต่พระเก่าแก่แต่ส่วนมากเพิ่นสิย้ายไปอยู่วัดที่ว่าอันนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นก็ได้นำออกไปประจำในวัดต่างๆหลายองค์แล้วก็สิเหลือบ่หลายปานใดพระเก่าแก่เพิ่นหนีภัยสงครามและเอาพระมาซ่อนไว้ในนี้แต่ก็มีหลายองค์ที่หายไปเนาะพี่น้องตอนสงครามคือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะสงครามทำลายทุกอย่าง บ่าวแพงก็ได้มาไหว้ขอพร แต่สิเป็นอยู่ช่องกัปตันเนาะพี่น้องบ่าวแพงบ่ทันถ่าย บ่าวแพงก็ไหว้ขอพรแล้ว บ่าวแพงก็ปัก ธูปเก้าดอกพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง หินใหญ่ พี่น้อง ตะกี้สิมีถ้ำใหญ่อยู่ในนี้ เป็นถ้ำ อันนี้ก็สิเป็น พระเก่าแก่ก็สมัยตะกี้ก็ มีพระบางนำพี่น้องนี่พระบาง พระบางน้อยเนาะ พระเก่าก็สิประมาณนั้นพี่น้อง เพราะว่าเอานี้สงครามเนาะอยู่นี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นเนาะ บ่าวแพงเคยมาหาขี่ซี่แต่ยังน้อย เจอลูก EPG เนาะพี่น้องเนาะบ่าวแพงก็บ่ฮู้เก็บมือเฮือนแต่ยังดีเนาะพี่น้อง EPG นั่นมันได้ระเบิดไปแล้ว มีการสู้รบกันขึ้นในนี้ ที่ว่าประชาชนก็หนีภัยสงครามมาก็สิมาลี้ตามถ้ำตามเหว ถือของมีค่ามาซ่อนไว้เนาะเป็นพระ เป็นมรดก ที่ว่า พระเก่าแก่ที่ว่าฮัก แพงมาซ่อนไว้พี่น้องจั่งใดก็อยากให้สมบัติตกทอดฮอดลูกฮอดหลานเนาะเป็นพระเก่าแก่ แต่บางมีหลายองค์ก็หายไป บรรยากาศครับพี่น้อง เป็นตาอยู่ เข้ามานี่แล้วรู้สึกสงบพี่น้อง ยังหลายพี่น้องยังบ่ได้พาพี่น้องไป ทางพุ่นมันก็สิเป็น หนองเป็นธารแล้วก็เป็นโขดหินนี่แหละเนาะสิเป็นดงใหญ่เนาะดอนป่าไม้ ตอนนั้นบ่มีฮอดบ้านคนเลยพี่น้องเพิ่นบ่ทันมาตั้งวัดใส่ สิมีแค่พระที่เอามาซ่อนไว้เนาะพี่น้องอยู่ในนี้มีแต่พระ ที่ว่าหายก็บ่มีคนมาเบิ่งแยงดูแลเนาะตอนนั้น พระอาจารย์เพิ่นก็บ่ทันมาเฮ็ดวัดใส่ที่เป็นป่า มีนายพรานมาล่าสัตว์แถวมื้อนี้พี่น้อง บางคนก็ใจบาปก็ เอาพระไปนำเนาะ ได้ขโมยพระไปนำ แต่ไปก็บ่นานเนาะพี่น้อง มีอันเป็นไป เกิดสิ่งที่บ่คาดคิดขึ้นมาในชีวิตของคนคนนั้น นี่พี่น้อง เป็นลึกถ้ำลึกเติบเด้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกับตานี่สิลึกกว่าเห็นกว่าในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวแพงสิพาไปหับเบิ่งหับชมทางนอกเนาะพี่น้อง ถ้ำนี่ขึ้นไปสิเป็นหูหิน อันสิอยู่ทั้งกลางทั้งหัวบ่าวแพงเนาะพี่น้อง เป็นโขดหิน น้ำนี่สิไหลมาตลอดพี่น้อง ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำ ถึงร้อนส่ำใดเข้ามาในนี้ก็เย็นพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าเย็น กัปตันแม่น้องลิงลิงจักไปไสแหละ สิไป เหลือแต่บ่าวแพงเนาะย่างเลาะผู้เดียวอยู่นี่ กัปตันไปลูบของนะพี่น้อง บ่าวแพงได้ยินเสียงของ น้อง บรรยากาศ ทางเขาเนาะ มีโขดหินสูงขึ้นไปฮอดภูพี่น้อง ถือว่าเป็นสถานที่ทำบุญอีกสถานที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่มีความเก่าแก่และก็ศักดิ์สิทธิ์เด้อ อันนี้ก็สิเป็นโนนหิน โขดหินใหญ่พี่น้อง ลงไปพุ่น บ่าวแพงก็อยากถ่ายทำสถานที่ ให้เบิ่งเนาะ ไปทางผู้เพิ่นก็กำลังสร้าง กุฏิสร้างอันนั้นขึ้นมาพี่น้องที่พักเซา อยู่ในวัดนี่เพิ่นสิเฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงคือกันพี่น้อง เพิ่นสิปลูกผัก ธรรมชาติอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงก็สิขึ้นไปเทิง อาจสิมีหลายช่องมาถ่ายคือกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแพงก็เคยมาแล้วล่ะมาหลายเทื่อแล้ว แต่บ่ทันมีช่อง YouTube บ่าวแพงก็มาบ่อย นี่ก็ มีแต่หินเลยพี่น้องอยู่นี่ เหมาะกับสถานที่ปฏิบัติธรรมเนาะพี่น้องเนาะ กัปตันรูปของยัง
ดังเลย ได้จ้า
รูปลง TikTok บ่ <laughs> ตันอ๋อ
ดัง
ดัง
อธิษฐานว่าสิร่ำสิรวยอยู่บ่ดังบัดอธิษฐานว่าเฮ็ด YouTube สิก้าวหน้าอยู่บ่มิดอิ่มซิม
มีดบ่เฮ้ย
รอบก่อนพุ่น
เอามาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
YouTube นี่คือสิบ่ก้าวหน้าอยู่แล้ว ก้าวหลัง
อย่าเพิ่งท้อใจเด้อกัปตันเด้อสู้ต่อไป
YouTube ก้าวหลังเนาะแต่คนน่ะบ่ยอมก้าวเด้อคนน่ะเดินหน้าประเทศไทย
แม่ <laughs> เอาพี่น้องฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปเนาะจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแหน่เด้อสบายดีเบิดสุขุสุคน